โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่วานไม่ใช่คันนั้น คันอื่น เอ้า
เห็นเอ้ย เฮ้ย
ไปต่อยางทำไม
หนูยังไม่ทำอะไรเลย ไปโดนยางได้ไงหนูงงมาก
นี่หนูไปไหนครับ
นี่ไงลายชมพูค่ะ
หนูมาทำอะไรครับ
ข้างหลัง อยู่ไหนอ่ะไม่ใช่ข้างในค่ะ เสื้อฟ้านั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ทางนี้ ไปถึงในแลนด์อ่ะ พี่เสี่ยว อันนี้กวนหนูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับพี่นึกว่านี่เหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายค่ะตรงไป ไหนอ่ะ
ใช่ครับมาหาใครครับ
ใส่หมวกค่ะ
อันนี้มาหาใครครับเนี่ย
เนี่ยนั่นที่ยืนอยู่บ้านสีชมพูอันที่สองที่ใส่หมวกค่ะหมวกดำหมวกดำอ่ะ หมวกดำ
ไหนครับ
ตรงที่เบิกรถค่ะ หมวกดำ
นี่เหรอ
หมวกดำ
พี่ แต่งตัวเท่ปะ
หนูแต่งตัวเท่จัง
ใช่ไหมแต่งตัวน่ารักปะ
ใช่ครับ
มีมักกะหนุ่มมาเนี่ย อุ้ยมีหนูเขินหนูไม่ค่อยเห็นมีหนูเขินเลยสาระเลยเกิดมา
ฮะ
15 ปี16 ปีไม่เคยเห็นมีเขินเลย แค่พูดชื่อหนุ่มมีเขินเลยอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้พี่เขียว แคท สวัสดีพี่เขียวเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ชายน่าจะเป็น คนที่แบบทำบุญเยอะแน่นอนเลยมีหนูเอ้ยมีหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจีบใครด้วย มีหนูไปจีบใช่ไหม รู้เลย
พูดดีดิ
หนู หนูคุยกับลูกสิ
มาคนเดียวเหรอ
ได้ครับ เข้ามาแป๊บหนึ่ง
สาวหนูไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่า
อ้าว เราหายไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ได้ไงสาวตัวเอง
เอ้า
เลิกแล้วเหรอหรือไม่คุยแล้ว
ไม่ใช่
ไหนเอาตังมา
เรียกอะไรมีหนูมีแต่เนี่ยเอาอันนี้ไปแล้วกันนะ
2724ครับ
เนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ให้ทำไมนะอันเนี้ย
เอานี้ไปด้วยก็ได้เอามีเผื่อมีเอาไปปลูกต้นไม้
ไม่อยากได้
หนูมีแค่นี้แหละหนูไม่มีแล้ว หนูมีตังค์3,000อ่ะหนูขอมีแทนได้ไหม
เช็คหน่อย เช็คพี่เขียวหน่อย
พี่ชายครับพี่ชายรู้จักกับมีมานานยังครับ
รู้จักมา1
คำถาม
เดือนครับ
คำถามเดียวกันเลย
อุ้ย ว่าแล้วทำไมมีถึงติดขนาดนี้ นี่อย่ายิ้มมีหนูขอร้องอ่ะอย่ายิ้มเถอะรู้ว่ามียิ้มอยู่ หนูจะบอกให้นะว่ามีหนูแบบเป็นคนที่จีบใครยากมากเลย แบบว่า แบบว่ายังไงอะ ถ้าเขาทำตัวน่ารักใส่กับพี่ชายคือแบบพี่ชายโคตรมีบุญอ่ะหนูบอกให้แบบว่า มีหนูไม่ใช่คนอย่างนั้นอ่ะที่จะแบบเจอได้ง่ายๆอ่ะ ไม่ได้อวยนะไม่เรื่องจริงทั้งหมดเลยนะ
พี่เสี่ยวอันนี้ตกใจเหรอคะหรือยังไง เชื่อไหมคะ
ไม่เคยโกหกครับสาบานได้เอาหัวไปประกันใช่ใช่ครับ
จริงเหรอครับ
ผมยอมสาบานเลยครับถ้าผม
ให้เช็คเขา
ถ้าเนี่ยแต่ผมสาบานตอนนี้แล้วถ้าผมตายคือผมพูดโกหกเนี่ยผมไม่ตาย
จริงเหรอหนู
จริงค่ะ จริงค่ะ หนูอาจจะเจอคนเยอะค่ะแต่ว่า คนที่หนู ตกหลุมรักจริงๆมันไม่ได้เยอะค่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่หนูเห็นอันนี้น่าจะเป็นคนแรกถ้าหนูจำไม่ผิด
อันนี้ไม่ใช่ละ
อ๋ออ๋อผมน่าจะจำผิดมั้งถ้างั้น
ไอ้แคน
หรือทำดีๆดิ อายุเท่าไหร่ อยู่แก๊ง อะไร อะไรแบบนี้
พี่เสี่ยวเดี๋ยวเด้ามาหยิบไหมคะ
วันนี้น่าจะเข้ามาอีกครับ
เย้
เข้ามาแป๊บหนึ่งมาดูว่ามันเห็นเขาบอกว่าไอ้วัดพับมัน รีตีสามไม่รู้จริงไหม
โอเคค่ะแคทรู้จักพี่เสี่ยวไหม
ไม่เลย
ไม่เคยรู้จักเหรอ
นี่ หนูกล้าไปทักถ้ามีไม่พามาหนูก็ไม่กล้าคุยกับใครหรอกนะ
เอาปกติหนูไม่คุยกับใครเหรอ
ไม่เอาอ่ะกลัวเขาไม่ตอบ
เราต้องคุยกับคนเยอะๆนะ
เหมือนมีใช่ไหม
อะฮะ
หมายถึงคุยกับ คนชื่อเขียวคนเดียวเยอะๆใช่ไหมอะไรเนี่ย
ใช่ ถูกค่ะ
อ๋อ นี่นี่เองว่าเราทำไมมีถึงติดขนาดนี้ แต่จริงๆนะผมไม่ได้พูดโกหกนะมีแบบ ว่า
หนูจริงเหรอหนู
เรื่องจริงอะ เรื่องจริงผ่านจอเลยอะ
เรื่องอะไรคะ อันไหน
ที่ลูกหนูพูดอะ จริงไหม
พูดว่า
ไม่จีบใครก่อนครับ
พูดอะไรแบบนี้ฟังด้วยสิ
ไม่จีบใครก่อน
ใช่ใช่มีไม่เคยจีบใครก่อนเลย
มันก็ต้องมีบ้างไง
ถ้าไอโลมาแล้วไอโลยังพูดคำเดียวกับหนูอะหนูบอก แค่นั้นแหละไอโลมันก็เหมือนหนูอะมัน ถูกไหมมีมันก็พูดคำเดียวกับหนูเลย
พี่ไปเก็บรถไหมคะ
เอานี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บรถกัน
ไอ้แคทมึงทำดีๆนี้
อะไร
ไม่ใช่ให้อวยแบบนั้นคนไหนเขาจะเชื่อใครเขาจะเชื่อก่อน
โอ้ยฮะ เชื่อ เมื่อกี้หนูสาบานไปแล้วถ้าหนูพูดโกหกถ้าหนูตายหนูไม่ตายเห็นไหมหนูพูดเรื่องจริง
ไม่ คือต้อง ถามเขาสิทำให้เขาแบบว่าถามว่ามีลูกไหมอายุเท่าไหร่เนี่ยอยู่แก๊งอะไรดูแล
ไม่เอาอ่ะหนูไม่กล้าถามหนูไม่กล้าถาม
แม่ผมได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่อะไรมาอวยแม่คนแม่ให้คนอื่นฟัง
ก็ต้องอวยสิ เป็นเอ้าต้องอวยแม่ตัวเองสิใครคนบ้าอะไรไม่อวย
แคทไม่เล่ามาแล้วใช่ไหม
เมื่อ กี้ ใช่เมื่อกี้มีบอกว่า อยากอยู่กับ พี่ชายนานๆแบบว่าจะทำให้ดีที่สุด
เอาประเทศจะรีแล้วอ่ะ
ดูดิอันนี้เขาเขินอ่ะเขาแบบทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ยไอผมพูดเรื่องจริงเขาถ้าเขาไม่พูดถ้าผมพูดไม่เรื่องจริงไม่พูดอะไรถ้าผมไม่ได้พูดเรื่องจริงเขาไม่เขินหรอก
โอเคครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ ว่าจริงไหม